ช่วยแต่งเพลงนะครับที่ได้แรงบันดาลใจจากเพลงรถของเล่นโดยใช้ AI ช่วยนะครับภายในห้า
อืม
นาทีนะครับ
ห้านาที
ครับผม
ขอด้วยความเร็วแล้วกัน เราจะเอาเนื้อเพลงรถของเล่นไปสรุปก่อนว่าสรุปไป ChatGPT ก่อนว่ามันเกี่ยวกับอะไร
มีเนื้อเพลง ชื่อรถของเล่นโยน context ไปให้มันก่อน
โหยากอ่ะ <laughs> เออเออ
ขอให้มันเป็นแบบเพลงภาคต่อละกันของคนที่เขาแบบอ่ะตาสว่างแล้วรู้สึกว่า ฉันไม่ต้องการรถของเล่นขนาดแล้วฉันโตเป็นผู้ใหญ่แหละไม่ได้ต้องใช้น้ำตาให้คนมาเห็นใจแหละ
เราโตแล้วเราจะซื้อของเล่นกี่ชิ้นก็ได้ และเราก็สามารถมีความรักแบบไหนก็ได้ <laughs> เพียงแค่เรามีเงินพอ
เล่าผ่านมุมมองคนที่โตแล้วไม่ได้ต้องการความรักจากใครแล้วเลิศเลิศ fierce fierce independent ไป
เอาไปใส่ Suno ใส่ Suno ไป Suno ดีกว่า เขาบอกว่าเราสามารถใส่ lyric ลงไปได้เลย ปึ้ง อ่า สไตล์ขอเป็นเอ่ออะคูสติกอ่ะ ป๊อปอ่ะโอเค
Acoustic pop
ชึบ
Classical opera เลยไหมพี่
เคยเป็นเด็กคอยงอแง ขอรถของเล่นคันโปรด วันนี้โตโตไม่ต้องรอใคร แค่หยิบเงินจ่ายไปก็ได้มาทุกอย่างเพียงแค่มีเงินพอฉันก็พอใจ
อ่ะ
ซื้อของเล่นให้เต็มบ้านจะกี่ชิ้นก็ตามใจความรักแบบไหนอยากรักยังไง
รู้สึกมันเสือโคร่ง
มีเงินแล้วก็ง่ายไปทุกอย่าง
ขอทักว่าจำได้ไหม เมื่อก่อนฉันเคยวังตา ทอของเล่นคันเล็ก ที่ฉันยอมแลกทุกวัน ต้องการ แต่ดูตอนนี้สิสิ่งที่ฉันมีมันกลับเกินจะคาดหวัง
เบญชลาทิศ
เฮ้ยมันเหมือนแบบ
จริง
เบญชลาทิศ
รู้ว่ารักไม่ใช่
ทองอะ
เป็นฉาก
ของ
แต่ว่ามัน
ผิดมาก
เล่นที่ใคร
มีโอเปร่ามาแล้วมันมีกลิ่นมาแล้ว
จะยอมให้กันง่ายดาย ฉันเปลี่ยนมุมมองในใจ
อ้าวทำไมมีผู้หญิงมาด้วยเป็นคู่เหรอ
และบางสิ่งใดที่ไม่ใช่ของเรา ไม่ต้องงอน้ำตาอะไรเพราะชีวิตฉันต้องคับแค้
เบเกอรี่อะ มีไฟ มีไฟมีไข่มุก
รักคันรามก็ฉันไม่ได้เหมือนไป ฉันเรียนรู้ว่าความสุขไม่ได้ต้องขอใครเองพอใจที่ทางของฉันแม้โลกจะมันได้คนเดียวก็ได้ ไม่ต้องการรักชิ้นไหนมาเต็มในหัวใจ แค่ฉันรักตัวเองก็เฟียสสังใคร ห้ามไม่ได้
ก็ fierce
Fierce
เออเลิศ
เลิศเลิศที่คำว่า fierce เนี่ยแหละ
เออ มันก็เพราะแหละ
<laughs> ใช่ไหม
เออมันก็เพราะมันก็เพราะ
ด้วยเหตุผลที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ ว่ามันก็เรียนรู้ pattern ทุกอย่างมาหมดแล้วว่าเราอยากฟังเพลงอะไร
มันรู้ว่าเราอยากฟังอะไรเออ เอาจริงๆนะแบบว่า flow ของ rhyme ของเมโลดี้ของคำคำภาษาไทยอาจจะยังไม่ค่อยสละสลวยเหมือน
อ่า
native เท่าไหร่แต่ก็เอาไม่แย่ก็ก็เอาคำที่เอาคำมาต่อกันแล้วรู้เรื่องอะอะมันจะเหมือน
อ่าฮะ
demo ที่น้องน้องๆ
ส่งมาให้เรา
ส่งมาให้เราอะไรเงี้ยเด็กๆประมาณมปลายมหาลัยต้นๆ
อืม อืมแต่งเพลงเพิ่งหัดแต่งเพลง
เพิ่งหัดแต่งเพลงอะมันจะประมาณนี้แหละมันก็คือ มันกระบวนการเรียนรู้ของมนุษย์เลย
อืม
อ่าคือการที่คนเรามันจะเริ่มแต่งเพลงได้สักเพลงเนี่ยก็แปลว่าเขาต้องฟังเพลงมาเยอะมาก
อืม
แล้วเขาก็จะ generate เพลงของเขาออกมาจากประสบการณ์ชีวิตของเขาอะไรแบบเนี้ยโดยโดยเขาเคยฟังเมโลดี้แบบไหนเขาเคยได้ยิน
อ่าฮะ อืมฮึ
beat แบบไหนมามันก็จะมันก็จะออกมาแบบนั้นซึ่งบางทีแบบโอเคมันอาจจะไปเหมือนเพลงคนอื่นบ้างอะไรบ้างในยุคต้นๆของการแต่งเพลงของศิลปินบางคนอะไรเงี้ยบางทีก็เป็นเรื่องที่แบบ
อืม
เนี่ยให้คอมแต่งอ่ะมันก็ไปเหมือนกับเพลงคนอื่นก็ต้อง
อืม
to be fair กับอ่า creativity process เหมือนกันสำหรับมนุษย์นะนะแต่ถามว่ามันก็เร็วขึ้นแล้วมันก็ถ้าเอาไว้เปิดฟังเพลิดเพลินอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้อยู่แหละแต่เราว่ามันก็
อืม
too perfect อะร้องก็เป๊ะ
อ่า
beat เป๊ะทุกอย่างไม่มีเหลื่อมเลยอะไรอย่างนั้นอะเออมันมัน
ไม่ต้องใช้ auto-tune
too perfect ไป